วันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2516 เป็นวันหยุดราชการครับวันอาสาฬหบูชาหลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับในเวลา 10 นาฬิกาก็เดินทางมาที่โรงเรียนพบการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ครับเป็นการฉาบปูนผนังครับติดตั้งโครงสร้างเพื่อเทปูนครับตลอดจนติดตั้งฝ้าเพดานคาดว่าการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่นี้จะเสร็จตามกำหนดเวลาการก่อสร้างครับ ในเวลา 10:30 น.นะครับณบริเวณป้อมยามประตู 3 มีการก่อสร้างศาลาพักอาศัยอเนกประสงค์ครับซึ่งได้รับบริจาคไม้สักมาจากผู้อำนวยการสนั่นยุรมาศครับคาดว่าเมื่อการสร้างดำเนินการไปเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนมากเลยทีเดียวครับ วันพุธที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2516 เวลา 8:50 น.ครับณห้องเทคโนโลยีการศึกษาคุณครูศิริพรสุวรรณศรีคุณครูกัลยาปีชมนะครับได้ซ้อมการสวดสรพัญญะให้กับนักเรียนเพื่อคัดนักเรียนเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันที่วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดพิษณุโลกในวันที่ 9 สิงหาคม 2556 นี้ต่อไปครับ และ 9:30 น.ครับณห้องพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวรอนะครับมาตรวจสุขภาพช่องปากให้กับนักเรียนโดยเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับโดยจะมาตรวจทุกวันจนกว่าจะครบทุกคนทั้งนี้เพื่อสำรวจสุขภาพช่องปากของนักเรียนครับ ในเวลา 10:30 น.ครับบริเวณถนนคอนกรีตหน้าอาคาร 3 ครับพบกับคนงานกำลังทำความสะอาดบริเวณถนนและก็สวนหย่อมตลอดจนรดน้ำต้นไม้และทำความสะอาดส้วมครับทั้งนี้เพื่อให้โรงเรียนของเรานั้นสวยงามมีความสะอาดครับนั่นเองครับนักเรียนก็ช่วยกันได้ก็คือไม่ทำสกปรกยังไงล่ะครับและการทิ้งขยะนักเรียนก็ทิ้งลงถังขยะครับช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับโรงเรียนของเราจะได้สะอาดสวยงามครับ วันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2516 เวลา 9 นาฬิกาครับณห้องเรียนของทุกชั้นเรียนมีการประกวดความเป็นเลิศทางภาษาไทยครับทั้งนี้เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเองนักเรียนที่ชนะเลิศในการประกวดนะครับก็จะได้รับรางวัลที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีในวันที่ 29 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเองครับ และในเวลา 10 นาฬิกาครับณห้องพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวรอได้มาตรวจสุขภาพช่องปากของนักเรียนวันที่ 2 ครับก็ยังเป็นการตรวจในระดับชั้นอนุบาลอยู่ครับแจ้งถึงนักเรียนทุกคนเลยนะครับนักเรียนครับการแปรงฟันหลังอาหารทุกครั้งอย่างถูกวิธีจะทำให้ช่องปากของนักเรียนสะอาดฟันและเหงือกก็แข็งแรงด้วยครับปฏิบัติกันให้ถูกต้องนะครับ วันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2516 เวลา 9 นาฬิกาครับ ณ ห้องพยาบาลครับ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอินเตอร์เวชการ ได้มาฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ 2009 ครับ เป็นเข็มที่ 2 ให้กับนักเรียนที่แจ้งความประสงค์ไว้ การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ฉีดได้ครบทุกคนที่แจ้งความประสงค์ไว้เลยทีเดียวครับ
ดูกลัวจะฉีดอีกอะ
ในเวลา 10 นาฬิกาครับก็มาพบคนงานนั้นกำลังตัดแต่งต้นไม้สวนหย่อมทำให้สวยงามพวกเราก็ช่วยกันได้ครับก็คือชื่นชมและรักษาความสะอาดครับไม่ทิ้งสิ่งของลงไปในสวนหย่อมนะครับ วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2516 เวลาตี 5 นะครับหรือ 5 นาฬิกาณบริเวณประตู 3 ของโรงเรียนครับนักเรียนโครงการ Mini English Program ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 พร้อมกับผู้ปกครองตลอดจนคุณครูผู้ควบคุมดูแลได้มาขึ้นรถโดยสารเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีครับเพื่อศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นณบึงฉวากนักเรียนที่ไปนะครับได้รับประสบการณ์ตรงนะครับได้เห็นของจริงไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียนกับผู้ปกครองได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ วันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 9 นาฬิกาครับ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีมีการจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติครับ โดยนางอรชราจันทรังสี คุณครูหัวหน้าระดับกลุ่มสาระภาษาไทย และคณะจัดงานนะครับ ได้จัดงานให้กับนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนั้นตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยครับในงานนี้มีว่าที่ร้อยตรีนิพัฒน์พ่วงพร้อม รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีครับกิจกรรมมีอย่างมากมายหลากหลายเลยทีเดียวครับ มีการแสดงบนเวทีของนักเรียนครับเป็นการแสดงนาฏศิลป์ของนักเรียนรุ่นเล็กครับ จากนั้นมีการแสดงของคุณครูนักเรียนได้รับความเพลิดเพลินตื่นตาตื่นใจและมีความสุขมากเลยทีเดียวครับ มีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่แสดงความเป็นเลิศทางภาษาไทยในแต่ละระดับชั้นครับตลอดจนกระทั่งการแต่งตัวของนักเรียนแบบไทยๆครับดูแล้วน่ารักดีเหลือเกินครับชมภาพกันต่อเนื่องไปเลยครับ มีการจัดนิทรรศการครับเกี่ยวเนื่องกับวันภาษาไทยครับมีของเล่นของใช้ไทยๆโบราณที่ควรอนุรักษ์ครับ ในการนี้ก็จะมีขนมไทยมีอาหารไทยอีก คณะผู้บริหารของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนั้นได้เดินเยี่ยมชมกันอย่างทั่วถึงเลยทีเดียวครับ
เวทีครั้งแรก ถามว่าหนึ่งรอบเป็นคุณต้องฟังด้วยดูด้วยนะครับครูครับ
มีการประกวดความสามารถของนักเรียนบนเวทีครับก็คือมีการกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็มีการเล่านิทานคุณธรรมครับนักเรียนทุกคนที่ไปแสดงบนเวทีมีความสามารถในการแสดงออกอย่างมากมายเลยทีเดียวครับอยู่ในระดับดีถึงดีมากกับทุกคนเลยทีเดียวน่าชื่นใจครับที่นักเรียนของเรามีความสามารถเช่นนี้และผู้ชนะเลิศนั้นก็จะได้รับรางวัลในโอกาสต่อไปที่ห้องส่งโทรทัศน์ของทางโรงเรียนครับ มีการแสดงการเล่นของไทยครับเป็นการแสดงสาธิตโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2น่าชื่นใจเลยทีเดียวครับที่คุณครูได้ฝึกสอนนักเรียนและนักเรียนนั้นได้เชื่อฟังแสดงออกได้ดีมากๆเลยครับอย่างเช่นลีลีข้าวสารงูกินหางมากั้นกล้วยหมากเก็บหมอนซ่อนผ้าน่ายกย่องทุกคนเลยทีเดียวครับ มีการชมนิทรรศการนะครับนักเรียนให้ความสนใจแล้วก็มีการจดบันทึกตลอดจนมีการซื้อขนมไทยอาหารไทยนักเรียนให้ความสนใจในอาหารไทยจนไม่พอจำหน่ายครับปีหน้าฟ้ามันจะจัดให้มากขึ้นกว่านี้นะครับนักเรียนครับ ปีหน้าฟ้ามันจะจัดให้มากขึ้นกว่านี้นะครับนักเรียนครับ ปีหน้าฟ้ามันจะจัดให้มากขึ้นกว่านี้นะครับนักเรียนครับ นักเรียนให้ความสนใจในอาหารไทยจนไม่พอจำหน่ายครับปีหน้าฟ้ามันจะจัดให้มากขึ้นกว่านี้นะครับนักเรียนครับ ขอจบการนำเสนอการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ